สวัสดีค่ะช่องแม่วางสิริวังนะคะเจา้าขอบกานพระนาตุพนมาสุดท้ายจ้า รนับ่อนรอบ้อยาก้ใสกันอาอาวานเสด้อเสือชีส้มเดี๋ยมส้มให้อาเสียมแองแอหนันัดไปอู่แโง้ดังไกลกิโเมตรอาแน่กองดีพนะแสวงบนจากอาเภอนนําโสเสื้อชีส้มสมให้ไปที่รถด่วนด้วย แต่นีมบาคประเทศส่งเสียงดังเพื่อแช่ไม่ค่อยมีมีครั้งแรกครั้งเดียวเทุกครั้นส่วนมากจะมาใช้คิดะอะไรไม่ออกบอกกอมาโดยการในเป็นลายขอให้เดินทางโดยส่ว ประมาณนี้ค่ะ